มาแล้วจ้าโปรโมชั่นดีๆ กับรถกระบะแต่งซิ่งคันนี้นะคะ All New Triton ของเราค่ะ แต่งหล่อๆ แบบนี้เลย ด้านหน้านะคะ เรามีชุดแต่งให้แบบนี้เลยเกอร์แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้กระจกมองข้างเป็นตัวครอบนะคะ แบบใหม่แบบสปอร์ตนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ ด้านข้างก็จะมีชุดแต่งด้านข้างแบบนี้เลย แวะนิดนึงนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะล้อแม็กซิ่งแบบนี้ ลูกค้าไม่ชอบลายนี้ก็เปลี่ยนลายให้เลยล้อแม็กมีหลายแบบหลายลายมากเลย ตัวนี้นะคะเป็นแก๊ปหลังแต่งสปอร์ตมาเลย แล้วก็จะมีกาบข้างแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะมีชุดแต่งมาให้เลยเลิศสวยหล่อเท่นะคะ สายซิ่งเอาใจสายซิ่งกันไปเลยนะคะ
Pode ficar calminha, foi só um imprevisto, tô chegando agorinha, agorinha.
La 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 ah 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 yaba yaba yaba. La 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 okay. Get up.
งบที่ใช้ในการออกรถคันนี้นะคะ เพียง 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดแต่งรอบคัน ล้อแม็กซิ่งแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาหาทรายเลยทรายอยู่ที่ Mitsubishi Ultimate นะคะ ถนนบางบอนนะคะ ใกล้วัดบางบอน ลูกค้าท่านไหนสนใจโปรโมชั่นก็ทักแชทเข้ามาหรือโทรเข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ
Foi só um imprevisto, tô chegando agorinha, agorinha.
La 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 ah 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 ah.